จุงกาแม่วังโปนตอนไตรกันนังเนโมตราดในบาซาของสเรน สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้โบก็จะพามาเดินชิวๆที่ตลาดไนท์บาซ่าของเมืองสุรินทร์นะคะ ตลาดเนี้ยเป็นตลาดที่อยู่ใจกลางเมืองเลย เป็นแหล่งรวมสินค้า และก็อาหารการกินที่เปิดทุกวันเลยอยู่ที่ถนนกรุงศรีในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็เป็นแหล่งเช็คอินที่หนึ่งที่ใครๆมาเมืองสุรินทร์จะต้องไปเดินที่ตลาดไนท์บาซ่าแห่งนี้ ตลาดไนท์บาซ่าก็โนใจกลางเมืองสุรินทร์เลยแม่เอาบางปูนยิงโตทิวแตรยิงโตโฮบ ผัดไทยยายปังสนเนโนอีตลาดโตรุงบิดเคนียตรอยยายปังนี่ขึ้นชื่อมากโฮบรู้นะยิงเดอโตทิวอีตลาดไนท์บาซ่าก็แวะไปทานผัดไทยแบบรสชาติดั้งเดิมเลยนะบอกได้เลยว่าอร่อยมากของยายปังเจ้าดังที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ และท่านก็เดินไปแค่เพียง 200 เมตรก็จะถึงตลาดไนท์บาซ่าเพราะว่าตั้งอยู่ถนนหลักเมืองโอ้ไม่ใช่ถนนกรุงศรีในเหมือนกันนะคะ วันนี้ที่โบไปก็จะเป็นวันอังคารแล้วก็ตอน1 ทุ่มแล้วก็ฝนเริ่มโปรยปลาย ก็จะทำให้บรรยากาศบางตานะคะ ร้านค้าก็ค่อนข้างที่จะบางตาไปด้วย อันนี้ก็จะเป็นโซนของเสื้อผ้า ก็มีหลายราคาตั้งแต่ 50 ไปจนถึง 200-300 ขึ้นอยู่กับว่าใครชอบแบบไหนนะคะ ก็บอกเลยว่าตลาดนี้ไปซื้อได้ทุกอย่างตั้งแต่เสื้อผ้ายันของกิน และคนสุรินทร์จะชอบมาเดินที่นี่นะคะ เพราะว่าจะมีของกินไว้บริการ ไม่ว่าจะเป็นขนมนมเนยอาหารคาวหวาน แต่ตอนนี้เรายังเดินอยู่ในโซนของเสื้อผ้าและก็อ c เซสซอรี่นะคะทุกท่าน ก็ตลาดแห่งนี้ก็ ตั้งอยู่จริงๆแล้วเขาเรียกว่าหน้าเทศบาลเนาะ ก็ถ้าใครหาไม่เจอก็ใกล้กับโรงยิมนะคะ โรงยิมของตัวเมืองสุรินทร์ ตลาดในภาษานี่ก็มันเสาทมเตโน เลยตลาดมุมเต็กปะนะหอยไม่เอาบองโปนไม่เอาบองโปนตัวทิวตลาดรวยในกำเดอบอนแตรนางบานติงพงกระเป๋าพงคออ้าวสมัยใหม่ ในกระพงใบตะเนื้อแบบเกิดแฟชั่นมันบะตัวรัวบานไปเซ็งเนาะ ตลาดนี่ก็ตั้งនៅមុខគេហៅเทศบาลของเมืองสุรินทร์หรือบีดโรงยิม แน่ถนนกรุงศรีใน ก็นังเมียนปีเพลาปะเนี่ยเฮ้ยนี่เพลานี่นังเดอโจโตก็คือโซนของพง มโหบตุบอ้อยติงเนาะมโหบก็จะเมียนตั้งแต่พง ระบอเพอะ พงตึกแอมพงนมเนเจกซอมพง ผัดไทยพง ปลาหมึกย่างอันนี้ก็จะเป็นโซนของอาหารนะคะก็จะมีทุกอย่างอย่างที่บอกนะคะตั้งแต่ปลาหมึกย่างยำ ข้าวเหนียวหมูปิ้งผัดไทยและยังมีที่นั่งให้รับประทานอาหารได้ด้วยนะคะที่นี่ก็คือถ้าใครสั่งอย่างเช่นพวกผัดไทยราดหน้าซึ่งเป็นของนิยมมากในตัวเมืองสุรินทร์ก็จะมีที่นั่งให้บริการข้างๆร้าน กินเมียนเก้าอี้โต๊ะอยืงกุยพอมือยืงสั่งพงโมโหพงผัดไทยพงสลอเมื่อนสลอสเดยกี้กับยังจัวตโฮบอนได้กี่บริการบานนะไม่เอาบางโปนนี่ก็เกิดพงนมทางสรินเนาะในกระเมียนพง น้ำผลไม้พงโอย ในเมียนโฮบสำเร็จก็คือตลาดนี้พงมนือแดกี่ชอบมซีบายยุกกี้ก็โมอิเน่เหยไม่เอาบนนี่ก็จังโมรีวิวไอเดเนาะถ้าตลาดในภาษาไปเกิดยังจนาอาราชอบวิดีโอของขยมเอาช่วยกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามและก็ออยฝากคอมเมนต์บานก็หวังว่าทุกท่านคงชอบนะคะในการรีวิวสั้นๆนะตลาดไนท์บาร์ซ่าก็เป็นแหล่งที่หนึ่งของเมืองสุรินทร์ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำวิดีโอนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากให้โบรีวิวตัวเมืองสุรินทร์หรือจุดไหนนะคะก็ฝากคอมเมนต์ได้วันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ